Welcome มาทำนาเด้อ Welcome มาทำนาเด้อ Welcome มาทำนาเด้อ Welcome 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 to ทำนา แค่โรงงานปิด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่พันธ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เราอยู่ที่กำแพงเพชรครับวันนี้มาเยี่ยมนาของพี่พันธ์นะครับ แฟนพันธ์แท้ของปลาทองท่านหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอไทรงาม
ครับ
บ้านไทรงาม
ครับ
ครับ พี่พันธ์ปลูกข้าวกี่ไร่ครับ
แปลงนี้หกสิบไร่ครับ
แล้วทั้งหมดล่ะครับ
ทั้งหมด อืม มีก็ประมาณ
โอ้นับไม่ถ้วน
ตกร้อยไร่แล้ว
คิดนาน <laughs> ร่วมร้อยกว่าไร่โดยเฉพาะแปลงเนี้ยหกสิบไร่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้ววันนี้รู้จักปลาทอง ใช้ปลาทองแล้ว
ครับ
ใช้มากี่รอบแล้วครับ
รอบนี้เพิ่งรอบแรกครับ
อ่า รอบแรก แต่ที่ผมกล้าบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของปลาทองท่านหนึ่ง เพราะว่าความคิดและมุมมองเปลี่ยน หลังจากที่ของเดิมเนี่ย ดูแลนาข้าวโดยใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มอะไรครับ
ใช้พวกสารเคมีครับ
เคมี ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี
ครับ
หรือว่ายาฉีดก็เคมี แต่คราวนี้ได้ใช้ปลาทองแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีคนมาแนะนำ ซึ่งเป็นคนแนะนำพี่พันธ์ให้รู้จักกับปลาทอง
ครับ
เอาสั้นๆเลยว่าก่อนหน้านี้ <coughs> เป็นเป็นยังไงครับ นาข้าวของพี่พันธ์
ก็รู้สึกว่ามันแคะแกนน่ะ ไม่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือน เหมือน เหมือน เหมือนตอนเนี้ยนะ
อือฮึ
ใช้เคมี
รู้สึก
ใช้ไปมากๆก็มีใบแดงมีอะไรข้าวก็ไม่
อือฮึ
ไม่ ไม่ค่อยสวย
ข้าวไม่ค่อยสวย
ครับ
ทีนี้จริงๆว่าเคมีก็ราคาพอสมควรอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ผลผลิตที่ได้มันจะเป็นไงครับ ให้ให้ผลผลิตดีไหม
ผลผลิตมันต่ำ
ของเดิมเฉลี่ยที่เท่าไหร่ครับ
ของเดิมก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบถังเต็มที่
ต่อ
ต่อไร่
ต่อไร่
ครับ
และคนนี้แปลงที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ ใช้ปลาทองไปแล้วรอบหนึ่งอย่างที่บอก
ครับ
ต่างตาเลยไหมครับ
ครับ
มันเป็นยังไงบอกท่านผู้ชมหน่อยไหนครับดูดูข้าวกันครับ
ก็ แปลงนี้ ก็คิดว่าคงจะได้อยู่ประมาณแปดสิบถังแหละ
ดูด้วยตานี่แปดสิบแล้วนะ
ครับ
นะครับ ประเมินยังไงครับ
คาดว่าแปดสิบ
พี่พันธ์ประเมินยังไง
ก็ดูการเข้าเม็ดการเต่งเม็ด เม็ดเต่งดีการเข้าเม็ดดี
อือฮึ เพราะถามในเบื้องต้นนี่คือฉีดตอนตั้งท้อง
ครับ
ถูกช่วงเวลาพอดีเลย
ครับ
ซึ่งตอนนี้น่าจะฉีดอีกรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับ แต่ว่าทีมงานเราขอมาคุยก่อนเพราะว่าเห็นพี่พันธ์บอกโทรไปบอกว่าข้าวสวยมากนี่ฮะข้าวเม็ดดี
ครับ
น้ำหนัก
น้ำหนักก็ดีดีแน่ มองดูแล้วเต่งเต็มเม็ดดี
นะครับ โอ้เม็ดเต่งมากเลยนะครับ
ครับ
แค่เห็นนี่ก็พอใจเลย
ครับ
น่าจะไม่ต่ำกว่าแปดสิบแน่นอน
ครับ
อ่ะวันนี้อีกท่านหนึ่งครับที่มาด้วยกันก็คือพี่อะไรครับเนี่ย
พี่ภาคครับ
พี่ภาคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาปลาทองมาแนะนำเชิญจับมาใกล้ๆเลยครับ
ครับผม
ให้พี่พันธ์ได้ใช้
ครับผม
พี่ภาคใช้แล้วยังปลาทอง
ใช้แล้วครับ
แน่นอนใช้แน่นอนครับไม่งั้นไม่กล้าเอามาแนะน
ครับ
ครับผม
ำพี่พันธ์รู้สึกยังไงครับที่เขาเอาปลาทองมาให้วันนี้
ก็รู้สึกว่าดีอะ คือมันปลอดสารพิษดี ร่างกายเราก็ไม่มีสารพิษ
ข้อนี้สำคัญนะ
สะสม ครับ
ปลอดภัยกับเราด้วย
ครับ แล้วก็ผลผลิตก็ไม่
นะครับ
ไม่แพ้พวกสารเคมีอะ
แล้วทำไมถึงเชื่อพี่ภาค
ก็เขาใช้ก่อน
แล้วผลผลิตเขาเป็นไงครับ
แล้วเห็น เห็นของเขาใช้แล้วของผลผลิตเขาดี
เออ
แล้วมันหนึ่งมันลงทุนต่ำ
ต้นทุนน้อยกว่า
ต้นทุนน้อยกว่า
อ่าเดี๋ยวเราไปคุยกันเพราะว่าแปลงของพี่ภาคนี้ก็กำลังเกี่ยวอยู่เหมือนกัน
ครับ เกี่ยวไปครึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งครับ
จะได้ไปดูกันว่ามันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขออนุญาตติดตามแปลงนาของพี่พันธ์อีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าจะได้แปดสิบถังอย่างที่ว่าไหม
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่พันธ์มาก
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตถามคำถามสุดท้ายหน่อยต้นทุนเน้นๆเลยจากเดิมที่ใช้เคมีกับปลาทองต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันเยอะ
เยอะไหม
เยอะมาก เพราะว่าตอนนี้เฉลี่ยแล้วผมฉีดไปนี่ประมาณไร่ละ แปดสิบ บาทต่อ ต่อไร่
ปลาทองนี่นะ
ครับ
ไร่ละแปดสิบบาท
ครับ
และของเดิมถ้าใช้เคมีนี่
ก็ไม่เพราะไม่เคยถั่วเฉลี่ยมาเป็นไรแต่ก็เขาเซ็นเอาเซ็นเอายาจ่ายทีก็สามสี่หมื่น <laughs> นะครับ
สามสี่หมื่น อันนี้ถึงหมื่นไหมเนี่ยผมถามจริง
ไม่ถึงอะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงหมื่นนะ
ครับผม
หายไปเกินครึ่งอีกจริงอะนะ
เกินครึ่ง
จากสามหมื่นไม่ถึงหมื่น
ครับผม
นะครับอีกหนึ่งความภูมิใจครับของปลาทองครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทราบว่าที่ที่พี่ภาคมาแนะนำเนี่ยตอนนั้นเจอโรคอะไรนะครับนาข้าว
เป็นหนอนใบขาว
หนอนใบขาวแล้วเอาปลาทองมาแก้
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับฉีดไปกี่รอบ
ก็ฉีดไปรอบเดียว
รอบเดียว
ครับ
หนอนใบขาวเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็หายเลย
หายเลย
ครับ จากใบขาว ๆ กลับมาดีเหมือนเดิม กลับเขียวเหมือนเดิม
ซึ่งผมทราบว่าหนอนใบขาวเนี่ยครับพี่ภาค
ครับผม
พื้นที่บริเวณนี้ถ้าถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยมันหนักเลยนะ
ครับผม
แล้วเคมีก็บางบางทีก็เอาไม่อยู่
บางทีเคมีบางบางทีก็เคยฉีดสองครั้ง
อ่าฮะ
แต่ไอ้ตัวนี้เราก็ไม่รู้เราก็ลองทดสอบดู
ซึ่งพี่พันธ์บอกว่าครั้งเดียว
ครับ
หายเลย
ครับ
เอองั้นขอเลยว่าฟันธงเลยปลาทองเนี่ยถ้าคะแนนเต็มร้อยวันนี้แล้วก็หนอนใบขาวด้วยเม็ดข้าวอย่างนี้ด้วยให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็ เก้าสิบ ขึ้นเลยครับ
โอ้มาเก้าสิบขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปขอคะแนนจากพี่ภาคที่แปลงนาของพี่ภาคด้วย
ครับ ครับ
ครับผม
วันนี้ถ้าในพื้นที่กำแพงเพชรอำเภอไทรงามอยากจะสอบถามเรื่องปลาทองรวมถึงอยากจะหาไปซื้อไปใช้ไปใช้กับนาของตัวเอง
ครับผม
รวมถึง มันรวมถึงอ้อย พี่ภาคให้เบอร์โทรคุณผู้ชมไว้หน่อยเผื่อเขาจะโทรมาสอบถามว่าใช้ยังไง ข้าวถึงได้ออกมาสวยเหมือนของพี่พันธุ์แบบนี้
ครับผมอ่าเบอร์โทรของผมก็ศูนย์แปดเก้าสองเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งห้าครับผม
ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะไปต่อกันที่นาของพี่ภาค
ครับผม
เดี๋ยวเชิญพี่พันธุ์ด้วยนะครับ
ครับ
ไปดูกันไปพิสูจน์กันคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณนักแปลงนาตรงนี้ก่อนขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ้าว ยินดีต้อนรับกลับบ้านเฮาเด้อ